วันนี้เรามีปิงปองมาเป็นแขกรับเชิญพร้อมกับคุณแม่ นี่เอาแม่มานี่ขี้โกงนะเราอะ
<laughs> เธอคิดว่าเธอจะสามารถที่จะฟาดฟันกับฝีมือระดับเชฟป้อมได้ไหม แกงเลียงแกงเลียงก็ใส่ฟักทองลงไปก็ใส่ฟักทองลงไปถ้าไม่พอใจแล้วค่อยใส่บวบใส่บวบใส่บวบพวกเรามาเซอาบวบออยจ้ะ
บวบบวบบวบเนาะ
<laughs>
ใส่หมดมันจะอร่อย
ใส่หมดมันจะอร่อยว้ายแม่หนูใส่กะปิไปเยอะมากว้ายอันนี้เป็นสูตรของบ้านเกิดหรือเปล่าคะ
ใส่อะไรหมด
บ้านน้องกระต่ายตาย
แม่กะปิเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
นานแหละพอดีแล้ว
สวัสดีค่ะ คิดเช่นป้อมวันนี้เรามีปิงปองมาเป็นแขกรับเชิญพร้อมกับคุณแม่ ไหนแนะนำคุณแม่หน่อยสิคะ
เธอชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่ออรไทยค่ะ
<laughs> หรือชื่อเล่นชื่อว่า
ชื่อยายน้อยค่ะ
ตกลงแม่หรือยาย
คือถ้าเรียกแม่ตัวเองอ่ะจะเรียกว่ายายยายน้อยค่ะแต่ถ้าเรียกคนอื่นจะเรียกว่าแม่อย่างเงี้ยค่ะ
แม่ค่ะยายค่ะ
อ๋อ แล้ววันนี้เราจะทำแกงเลียงกัน
จ้ะ
นี่เอาแม่มานี่ขี้โกงนะเราอะ
<laughs> เธอคิดว่าเธอจะสามารถที่จะฟาดฟันกับฝีมือระดับเชฟป้อมได้ไหม
ไม่กล้าหรอกค่ะ
<laughs>
คลำนำ แขกรับเชิญมีเวลา 2 นาทีในการเลือกช้อปปิ้งวัตถุดิบหมวดหมู่ของสด ผักและเครื่องปรุง ในกระดาษเมนูตามโจทย์ที่ได้รับ 1. โจทย์จะระบุจำนวนข้อที่เลือกได้ 2. ห้ามหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต ใช้จินตนาการและความล้ำเลิศจากการเดาเท่านั้น 3. เมื่อครบเวลาที่กำหนด ใบเมนูจะถูกเก็บไปทันที แม้จะเลือกยังไม่ครบก็ตาม
และเมนูวันนี้ก็คือแกงเลียงกุ้งสด ทำไปเปล่า
เป็น
เนี่ย
ทีแรกก็เกรงๆอยู่ว่าจะสำเร็จไหมแต่ปิงปองขี้โกงอ่ะเอาแม่มาด้วยไงแม่นี่เป็นตัวช่วยที่สำคัญเลยค่ะเพราะแม่รู้จักแกงเลียง
น้ำมันเห็ดทัฟเฟิลซีอิ๊วขาวกระเทียมมายัน
กะปิอะไรถ้าใช้แม่บอกก็ใช้นะใช้โอเค
กะปิ น้ำปลาหอมแดงพริกไทยฟักทอง
กุ้งขาวใบแมงลัก
กุ้งขาวกุ้งขาวใบมังลัก
อุ้ยเยอะเกินอ่ะ1 2 3 4 5
แกงเลียงนะคะเป็นเครื่องแกงที่แม่สอนมาตั้งแต่เด็กว่าถ้าเราจะแกงเลียงเราชูนิ้วขึ้นมา5นิ้วกะปิกระชายหอมแดงกุ้งแห้งและพริกไทยขาวป่น5นิ้วครบเมื่อไหร่นั่นคือแกงเลียง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อุ้ยมันเอาไม่ได้อ่ะ
เรามาเริ่มต้นทำกันเลยไหมเอ้ยแต่ก่อนอื่นนี่แขกมาถึงบ้านเราแล้วเนี่ยเราต้องเลี้ยงน้ำก่อนนะนี่สวยด้วยดีด้วยจ๊ะเอ
จ้ะ อุ้ยมันคืออะไรล่ะเช ฟ
คือน้ำ infuse นี่ก็คือการที่เราใส่ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวอมหวานลงไป
จ้า
มันทำให้เราได้น้ำกลิ่นหอมๆเนี่ยซึ่งบางคนเขาบอกว่ามันดีกับสุขภาพด้วยโอเคมาเอาแก้วมาบ้านนี้มีแก้วเปล่าจะรินให้แขกชิมเลย
ได้จ้าได้จ้า ได้จ้า ขอบคุณนะคะ
จริงๆอ่ะรินให้แค่นี้ที่เหลือรินเอง
ได้จ้ะขอบคุณครับ
นี่
มันเป็นยังไงนะยายน้อยเคยกินหรือเปล่าเนี่ยเขาเอาผลไม้มาใส่ในน้ำอุ้ย
ลองชิม นะชิม
มันก็เป็นน้ำที่มีกลิ่นหอมสดชื่น
ใช่ใช่และไม่มีน้ำตาลเพิ่ม
ไม่ต้องเป็นน้ำตาลแต่สดชื่น
ใช่ใช่ช่วงนี้นะคะคนนิยมดื่มน้ำ infuse หรือน้ำที่แช่ผักผลไม้ลงไปเป็นทางเลือกของคนที่อยากจะดื่มน้ำที่มีกลิ่นผลไม้หอมๆแต่ไม่อยากดื่มน้ำที่มีน้ำตาลสูงวันนี้เรามาลองทำกันเลยค่ะตัวอย่างที่ยกมาในวันนี้เนี่ยมีตั้ง 4-5 อย่างอย่างแรกยอดนิยมก็คือนี่เลยค่ะมะนาวฝรั่งหรือเลมอนอันนี้เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เลมอนหั่นแบบนี้สวยออกน่ากินด้วยแคะเม็ดให้เรียบร้อยซะหน่อย เลมอนเนี่ยนะคะแค่หั่นออกมาก็ หอมมากเลยทั้งตัวเนื้อทั้งเปลือกเขาเนี่ยหอมเวลาคนทำอาหารนะบางทีใช้แต่ผิวขูดไปใส่อาหารแก้กลิ่นคาวได้ด้วยค่ะเราหั่นแล้วเราก็ใส่ลงไป เอาสีแดงบ้าง วันนี้เราเลือกแอปเปิลนะคะเอาพวกที่เป็นไส้เป็นเม็ดออกให้หมดก่อนค่ะแล้วเราก็หั่น ถ้าเราหั่นชิ้นบางนะคะเราก็จะได้กลิ่นของเขากระจายไปทั่วแต่ถ้าหั่นชิ้นหนาลงไปชิ้นสองชิ้นก็เต็มโถแล้วค่ะสีเหลืองแล้วสีแดงแล้วเอาสีส้มเนาะ ส้มเนี่ยนะน่าจะอร่อยโอ้3อย่างแล้ว ต่อไปสับปะรดซะหน่อยดีไหม เอาละค่ะใน Kitchen Pom นะคะเราจะใช้น้ำดื่มของ Sprinkle สำคัญนะคะความที่ไม่มีกลิ่นไม่มีรสเนี่ยจะทำให้เราได้อาหารที่สะอาดและรสชาติอร่อยจริงๆที่เราปรุงค่ะ แต่จะบอกว่าอีกสีหนึ่งที่อยากได้นั่นก็คือ สะระแหน่ค่ะสะระแหน่เนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าใบมิ้นท์ไม่ว่าจะเป็น peppermint spearmint ซึ่งกลิ่นนี้ล่ะค่ะจะเป็นกลิ่นหอมเย็นๆที่ทุกคนคุ้นเคยในลูกอมต่างๆจำได้ไหมคะ ใส่ลงไปเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครชอบนะคะเอาไปทำตามได้เลยรับรองน้ำดื่ม infuse ของคุณก็ต้องอร่อยไม่แพ้เราค่ะ อ้าวมาเรามาลงมือทำเครื่องแกงกันก่อนเลยบ้านโน้นมีเครื่องทุ่นแรงอะไรเปล่า
เครื่องทุ่นแรงของบ้านนี้นะจ๊ะ มีครกจ้ามีเครื่องปั่นค่ะเชฟ
อ้าวอยากใช้ครกอยากใช้เครื่องปั่นเลือกเอาได้เลย
แม่ถนัดแบบไหน
เอาครกก็ได้
เอ
งั้นเดี๋ยวจะนอนรอเนาะเพราะบ้านนี้จะใช้เครื่องทุ่นแรงเนาะ
อนี่แหละ <laughs> คุณน้อย
เริ่มจากหอมแดงประมาณสัก ครึ่งถ้วยตวง
ยายน้อยไหนลอง
อ่ะ
เฮ้ย
โรย
โขกเลย
ปิงปองทำเดี๋ยวอะไรใช้แม่เราอะ
<laughs>
ใส่เกลือลงไปตอนตำหอมด้วยถ้าใช้ตำอะ
ไม่มีเกลือจ้าอุ้ยเยอะเกินอ่ะ1 2 3 4 5 ไม่เอาเกลือไม่เอาเกลือ
เกลือ เอาพริกไทยมา
อ้าวไม่มีเหรอเอาพริกไทยอะไรพริกไทยขาวใช่ไหม
พริกไทยเหรอ อ๋อดำปีเลยจ้ะ
โอ้ย
มาเลยจ้ะ
ถ้าสมมติหอมแดงประมาณครึ่งถ้วยกระชายก็ประมาณ3/4ถ้วยฟังไหมน่ะฟังไหม
ฟังจ้าตำไปด้วยฟังไปด้วยแม่ประมาณไหนล่ะ
ตำจัง
เออไปเถอะ
ทีละเม็ดเหรอเนี่ย
แม่บอกใส่ไปเถอะ
แม่บอกก็ใส่อยากใส่เลยก็ใส่ไปเถอะ
ปิงปองแม่ทำอาหารให้กินบ่อยไหม
ครบทุกวันเลยค่ะ
แล้วแม่มีสูตรไหมอ่ะ
ก็สูตรของแม่ก็
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
<laughs>
ไหม
แม่ใส่เยอะมากเป็นขนมจีนแล้วปะเนี่ย
อะไร
กระชายอ่ะ
ใส่ไปเถอะ
อ้าวแกงเลียงจริงๆอ่ะมันต้องมีกลิ่นกระชายนะสมัยนี้กลิ่นกระชายหายไปหมดเลยอ่ะนี่บ้านจะพังไหมเธอตำขนาดเนี้ย
แม่หนูว่าเราต้องใส่เครื่องปั่นแล้วมะ
เพราะมันเริ่มแฉะ
ต้องหยิบไอ้นู่นมา
เดี๋ยวลองคลุกๆก่อนเนี่ยนะ
โอเค
หมดเลยเหรอ
ใส่หมด
กุ้งแห้งใส่หมดเลยเหรอ
อะไรใส่อะไรหมด
เอาคอยก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยก่อน
กุ้งแห้งป่นมีไหม
กุ้งแห้งป่นนี่จ้า
ใส่กุ้งแห้งป่นไปสักประมาณครึ่งถ้วยมีไหม
เอาไหมแม่
หมดเลย
1/4 ถ้วยครึ่งถ้วย
นี่ล่ะอันนี้เป็นสูตรของบ้านเกิดหรือเปล่าคะ
หมู่บ้านน้องกระต่ายตาย
เฮ้ย
กระต่ายตาย
แล้วทำไมกระต่ายมันตายคะ
ตาม เอาเขามันอาป้าตายก็ตาย
<laughs> แม่กะปิเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
นานแหละพอดีแล้ว
นานแหละพอดีแล้วนี่
นี่ ตกลงนี่เข้ามาเล่นกันเองสองคนแม่ลูกใช่ไหม
ไม่เชฟป้อมคือว่าตอนนี้หนูไม่มั่นใจแล้วเพราะว่าเชฟป้อมมาบอกให้ใส่แบบว่ากับเอาเติมอีกเติมมีการดิว
กะปิเอาแค่ครึ่งช้อนโต๊ะก็พอ
เชฟจ๋าเกือบหมดจ้ะ
เอาละ
เอาล่ะเรามาปอกบวบ
จริงเหรอ
ต้องเอาน้ำใส่
กัน วันนี้แม่ต้มน้ำทำไมเตรียมผักก่อน
<laughs>
ปอกบวบเหลี่ยมแล้วก็บวบหอมใส่หมดสองบวบเอามาครบเปล่า
เอามาบวบเดียวไม่ค่อยเหลี่ยมเท่าไหร่
ไม่ค่อยเหลี่ยมเท่าไหร่อันนั้นเขาเรียกบวบหอม
แม่หนูหั่นถูกปะเนี่ย
เอาเปลือกมันออกสิลูก
ช่วงสาระบานจริงๆแล้วบวบที่ใส่ในแกงเลียงเนี่ยคือบวบเหลี่ยมค่ะแต่ตอนหลังเนี่ยตามบ้านมีบวบหอมมีบวบงูอะไรพวกนี้มาหลายอย่างปอกเปลือกออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะลักษณะใกล้เคียงกันทั้งบวบหอมและบวบเหลี่ยมใช้ได้ทั้งคู่ค่ะหรืออยากใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แต่ที่สำคัญปอกเปลือกออกซะก่อนนะคะ หั่นบวบก่อน
แม่หั่นยังไงอ่ะ
หั่นก็ไม่รู้เลยหั่นตามที่เรา
เอา หั่นแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆหั่นหมุนให้มันแบบว่า
ต้องการ
ตัดให้เป็นมุมเหลี่ยมๆอ่ะ
หมุนตัวหรือว่าหมุนบวบคะ
หมุนบวบหมุนตัวหั่นก็ได้นะ
อ๋อหั่นเราอะหมุนบวบแต่อย่างนี้เรื่อยๆหนูเข้าใจว่าหมุนตัวไปอย่างนี้
เอาใหญ่หน่อยอย่าเละ
ปอกฟักทองยัง
ฟักทองปอกแล้วจ้าแต่ปอกไม่ค่อยสวยจ้าจ้า
ทำไมเร็วจังเลยอ่ะ ปอกเปลือกฟักทองแล้วหั่นเป็นพอดีคำนะแต่ว่าฟักทองเนี่ยเนื้อมันแข็งมันเละง่ายเพราะฉะนั้นอย่าให้ชิ้นเล็กเกินไปอย่าให้บางเกินไปนะ
ได้จ้ะ
แม่น้อยลูกคนนี้ดื้อไหม
อ๋อไม่ดื้อค่ะ
แล้วมันเป็นยังไง
<laughs> ทำไมพูดเหมือนประชดเลยอ่ะ
แล้วยายน้อยเนี่ยมีอะไรให้นินทาบ้างไหม
น่าดินทามากเขาว่าจะชอบแบบเดินกลับบ้านมาอย่างนี้ใช่ป่ะ
อืม
คือเขาจะบอกว่าเนี่ยวันเนี้ยดูละครนะ
อืม
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อืม
เขาก็บอกเลยบอกว่าเนี่ยให้นางเอกตบไอ้นั่นไอ้นั่นน่ะที่เป็นน้องไอ้นี่และไอ้นี่ที่เป็นน้องไอ้ไหนหนูก็ถามว่าใครนะตกลงมึงเรื่องอะไร
ไอ้นั่นน่ะ
ฮะ
ไอ้นั่นน่ะ
ไอ้นั่นไง
ก็ไอ้นั่นน่ะไอ้ไหน
ก็จำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร
<laughs> เอาละนะคราวนี้เรามีอ่างน้ำให้ข้างหลังอันนี้เน้นนะคะน้ำที่อยู่ในชามอ่างที่เก็บไว้ให้เนี่ยเป็นน้ำดื่มบริสุทธิ์นะเพราะเราจะใช้ล้างผักเป็นน้ำสุดท้าย
เอาน้ำมาใส่
ได้จ้ะ
ล้างอย่างแรกเลยล้างฟักทองก่อนล้างฟักทองด้วยน้ำสะอาดนะ
ทำไมน้ำบ้านนี้เขาดูใสสะอาดหมดจดเหมือนแบบ
นี่แหละนี่คือเหตุที่บอกว่าต้องล้างด้วยน้ำดื่มนะคะน้ำสุดท้ายเพราะว่าผักเนี่ยเราจะเอาไปกินเทน้ำส่วนหนึ่งไปในชามตำลึงและชามใบแมงลักด้วย
จ้า
แล้วเดี๋ยวเราจะแกงทีเดียวจบเลยผักที่ล้างแล้ว
อุ้ยน้องบวบแบบน้องบวบยิ้มแย้มเลยอะพอเจอน้ำสะอาดนะ
ใช่ น้ำบวบหน้าใสเลยเนาะ
ใช่น้องบวบแบบขอบคุณนะคะที่ล้างหนู
เวลาล้างผักนะคะพวกผักหัวหรือผักที่มีผิวขรุขระควรจะแช่ทั้งเปลือกไว้ทีนึงก่อนเพื่อจะให้ดินหรือเศษฝุ่นที่มันอยู่ตามมุมหลุดก่อนแล้วค่อยเอามาปอกเปลือกแล้วก็มาล้างน้ำดื่มสะอาดอีกครั้งหนึ่งอย่างเมื่อกี้ที่เราใช้กระชายทีมงานเขาก็จะเอาแช่น้ำจนดินเนี่ยมันหลุดออกไปก่อนแล้วก็มาล้างสะอาดอีกทีหนึ่ง
จ้า อ๋อ จริงมันเลยสวยเนี่ยแล้วหนูรู้แล้วนะเนี่ยคือน้ำล้างผักที่เราล้างผักจากการที่เราหั่นเสร็จแล้วอีกครั้งหนึ่งตามที่เชฟบอกเราจะเจอเศษเหล่านี้ถ้าเราไม่ล้างออกแปลว่าเศษเหล่านี้จะไปอยู่ในอาหารในจานเรา
ใช่ ใช่ ใช่เอาล่ะเราพร้อมจะแกงหรือยัง
พร้อมจะแกงแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมจะแกงแล้ว
อยากโดนช้อนแกงว่ะปัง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 
ถ้าพร้อมจะแกงแล้ว
เอาบอกเอาน้ำมา
แล้ว
ก็มาใส่หม้อ
เน้นเลยนะคะว่าเวลาเราจะต้มแกงเลียงเนี่ยให้ใช้น้ำดื่มที่สะอาดเท่านั้นเพราะว่าถ้าเราใช้น้ำประปาเนี่ยในพื้นที่ต่างๆเนี่ยน้ำประปาเนี่ยรสชาติไม่เหมือนกันนะคะสังเกตดีๆและที่สำคัญน้ำประปาต้มออกมาแล้วจะมีตะกันขาวๆติดขอบหม้อค่ะการทำอาหารนะคะ ใช้วัตถุดิบดีๆ มีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ อย่างน้ำในการทำอาหารก็ต้องเป็นน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรสชาติใดๆทั้งสิ้น เชิญเลยค่ะ สมัครเป็นสมาชิก Line at Sprinkle Water หรือโทร 027127272 ค่ะ เดี๋ยวนะรอน้ำเดือดก่อนเพราะว่าเนื่องจากเครื่องแกงเรามีทั้งกะปิทั้งกุ้งแห้ง ถ้าใส่ไปตอนน้ำไม่เดือดอ่ะมันระวังมันจะคาว
มันจะคาวใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
นั้นระหว่างรอเนี่ยหนู cheer up ได้ไหมจ๊ะเพราะว่าหนูอยากให้
เอาได้ไหนรอไหนซิว่าก็ไม่เห็นสิไหนดูฟังเสียงก็ได้
เรียงมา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 เรียงฟักทองฟักทองตำลึงตำลึงโหระพาพริกหยวกไม่มีไม่มีไม่มีจะเรียงก็เรียงไม่เรียงจะเรียงไม่เรียงจะเรียงไม่เรียงจะเรียงจะเรียงไม่เรียงจะเรียงไม่เรียงจะเรียงไม่เรียงฮึบฮึบฮึบ
เดี๋ยวก่อนแกงเลียงเมื่อกี้สรุปว่ามีหอมใหญ่ไหม
เชฟป้อมคือตอนนี้
จ๋า
มีหัวหอมใหญ่หนูไม่รู้หนูจะไปใส่แม่หัวหอมใหญ่มันมีด้วยเราต้องใส่แต่เราจะใส่ยังไงดีอะ
ไม่รู้ใส่หรือเปล่าแม่ไม่เคยใส่แม่ไม่เคยใส่
ถามแม่ดิว่าแม่ใส่ป่ะ อ้าว
อ้าวแต่ตอนหยิบมาเธอบอกติ๊กให้นะติ๊กถูก
อ่ะ ใส่เป็นวิญญาณมันนิดนึง
กระสูตรเขาไม่มีไง
อ่ะไม่มีก็ใส่นิดหนึ่งได้
ให้มันเป็นกิมมิคถูกไหม
มันหยิบมาแล้ว
ก็หยิบ
สงสาร
<laughs> หยิบมาแล้ว น้ำสะอาดบ้านโน้นอะเดือดยัง
ตาลทรายจะไม่ค่อยได้ใช้ น้ำบ้านนี้เดือดแล้วจ้า
ถ้าเดือดแล้วเอาเครื่องแกงที่เตรียมไว้ใส่ลงไปจ้า
ได้เลยจ้า
เอามาใส่เลย
อาใส่ขนาดไหนอาเธอใส่เอง
ใส่หมดมันจะอร่อย
ใส่หมดมันจะอร่อยว้ายแม่หนูใส่กะปิไปเยอะมากว้ายยายน้อยคือใส่หมดเลยค่ะเชฟ
ใส่อะไรหมด ใส่อะไรหมด
เครื่องแกงที่ตำที่โขกไว้นี่แหละค่ะ
ดีแล้วดีแล้วเข้มข้นดีเพราะไม่รู้ว่าฝั่งนั้นใส่น้ำเท่าไหร่ถ้ามันเยอะไปเดี๋ยวเติมน้ำได้เอาล่ะ
ไม่จะใส่ฟักทองไปก่อนไหม
ใส่เครื่องแกงละลายเสร็จแล้วใส่ฟักทองก่อนโอ้เก่งมากโอ้ตกลงนี่วันนี้ดิฉันมาเรียนเนาะ
โอ้ยยายน้อย อ่ะคุณน้อยคะเชิญค่ะแล้วอะไรต่อคะ
ใส่ฟักทองก่อนรอแป๊บรอแป๊บให้ฟักทองสุกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราคุยกันก่อนได้
ได้จ้าแกงเลียงแกงเลียงก็ใส่ฟักทองลงไปก็ใส่ฟักทองลงไปถ้าไม่พอใจแล้วค่อยใส่บวบใส่บวบใส่บวบพวกเรามาเซอาบวบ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 พึบพึบพึบบวบบวบบวบ
คิดคำไม่ออกแล้วมันก็เลยกลายเป็นบวบบวบบวบเนาะ
ไม่เนาะไม่จอยจ้ะ <laughs>
อ่ะเรามาปรุงนิดนึง วันนี้อยากใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึงไม่เยอะนะ
จ้า ว้ายแต่ไม่มีจ้าตอนนี้หนูชีวิตหนูเหมือนล้อแหว่ง
เพราะว่าไม่ได้ใส่ให้หวานแต่ใส่เพื่อให้เค็มมันอร่อยใส่ประมาณแค่ช้อนชาเดียว
คือหนูไม่มีจ้า
คือไม่มีเหรอคะ
เพราะ
พอไม่มีน้ำตาลไม่มีแรงทำ
อ้าวแล้วชิม
มันอ่านไม่ทัน
อาหาร
ดู
ปิงปองเอาน้ำปลามา
ชิมดูความเค็มมันมีแค่กะปิกับกุ้งแห้งใช่ไหมจ๊ะ
เอาน้ำปลาเลยเหรอ จ้า
ตอนนี้เราปรุงด้วยเกลือจ้ะเราจะไม่ปรุงด้วยน้ำปลานะเดี๋ยวมันจะเหม็นคาว
เราก็ไม่มีเกลืออีก
เอาเข้าไป
<laughs> แล้วเรา
เราก็ไม่ต้องใส่อะไรคือ
ใส่ไหม
แล้วมันจะเค็มไหมแม่
ก็เพราะว่าเราไม่ใส่กะปิไปเยอะหน่อยนะลองชิมดูก่อน
แม่ชิมก่อนไหมแล้วชิม เราไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วป่ะโห
ขอเกลือตอนนี้เนี่ยหลังจากแตะน้ำตาลลงไปนิดนึงเนี่ยเราก็จะใช้เกลือปรุงอย่างเดียวเลยเพราะว่าเครื่องแกงเราหอมมากเราเห็นฟักทองสีเข้มยัง
เข้มข้นมากเลยอ่ะ
เข้มแล้วจ้า
เข้มจ้า
ฟักทองเข้มแปลว่าเริ่มสุกแล้วไม่ต้อง 100% ก็ได้เพราะเราจะมีเวลาลงผักอื่นอีกคราวนี้เราก็ใส่บวบลงไปจ้า
แล้วกุ้งยังไม่ใส่ใช่ไหม
ย่างกุ้งนาทีหลังใส่ก่อนเดี๋ยวแข็ง
กุ้งสุก หุยแต่หอมแล้วมากเลยอะค่ะแล้วก็พอ
แต่บางทีน้ำปลาอาจจะไม่ผิดถ้าใส่ตอนเดือดเดือด
จ้ะใส่ตอนเดือดๆอยู่ อืม
ทางนี้ก็อร่อยมาก
ทั้งนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะเชฟคือน้ำปลาเนี่ยอาจจะได้ตอนที่ใส่เดือดๆนะคะ
ใช่เดี๋ยวก่อนอย่าคุยมากถ้ายังเดือดอยู่ใส่ตำลึงลงไปลูก
ภาษาไทย อยู่นานอยู่
ใส่ตำลึงขยนั่นก่อนไม่ต้องเยอะ
ได้จ้าใส่ตำลึงนะจ๊ะ กลับมา
บ้านนู้นใส่ตำลึงลงไปหมดยัง
ใส่ตำลึงลงไปแล้วจ้า
ตำลึงยุบแล้ว
ยุบแล้วจ้า
ยุบแล้วใส่กุ้งลงไปเลยคราวนี้
ใส่กุ้งเลย
ว้ายจังหวะนี้แล้วหนูมีเม็ดแบบใบแมงลักไว้สุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะกุ้ง
สุดท้าย
ไปเลย
อะใส่ตอนนี้แป๊บเดียวพอดูกุ้งสุกปั๊บใส่แมงลักปิดไฟเลย
อุ้ยดูดีมาก
อร่อยมากชิมแล้วอ่ะ
พอแล้ว
อ้าว
มันดูดีอ่ะมันดูเยอะอ่ะ
มันเยอะไม่ต้องใส่เยอะ
ว้ายดูเป็นแกงเลียงจริงๆจังๆเลยอ่ะ
เราไม่ต้องการให้กุ้งสุกมากนะตอนนี้ก็เอาใบแมงลักใส่
จ้ะ
ใส่มันรักใส่นะ
ลงไปการใส่ใบแมงลักเนี่ยมันจะทำให้เป็นกลิ่นของแกงเลียงสมบูรณ์ที่สุดเสด็จน้ำก่อนนะไม่งั้นปรุงไว้ซะอร่อยเชียวน้ำลงไปเต็มพอคนใบแมงลักทั่วแล้วอร่อยแล้วปิดไฟเลยจ้า
อุ้ยหอมมากนี่แหละคือแกงเลียงที่ถูกต้อง
ปองปิดเลยลูกพอละพอละ
หนูมีเห็ดด้วยอ่ะหนูใส่ไปแล้วด้วย
เอาเหรอเอาเห็ดมาด้วยเหรอเอาอยากใส่ก็ได้เอาอร่อยย่างแม่
ใช่จ้า
อร่อยแล้วค่ะ
ปิดไฟได้แล้วใบแมงลักยุบแล้วถ้านานกว่านี้เดี๋ยวกุ้งจะแข็งเรียบร้อยทางนี้ก็เรียบร้อยทางโน้นเรียบร้อยยัง
ว้าย ชอบค่ะเรียบร้อยค่ะ
เก่งมาก
ส่งงานแกงเลียงค่ะเชฟค่ะ
แค่ดูด้วยตานี้ก็เข้มข้นนะเพราะปกติเนี่ยแกงเลียงเนี่ยเครื่องแกงเขาจะนอนข้างก้น
อ่า
นี่เห็นชัดแจ๋วเลยคือนั่นแสดงว่าใส่น้ำน้อย
โคลนน้ำตื้น
ใส่น้ำน้อย
ถูกสุด
เมื่อกี้บอกให้ใส่น้ำเท่าไหร่
เกือบครึ่งหม้อแต่ด้วยใจที่เขาเหมือนกับว่าหุยบ้านเรากินแบบนี้เราต้องยึดมั่นเอาไว้ไม่ใส่ต้องข้นๆไว้ก่อน
แล้วใส่ไปเท่าไหร่ อ๋อเหรอ ให้ใส่ครึ่งหม้อแต่แม่ใส่ก้นหม้อโอเค
ก้นหม้อใช่จ้ะ <laughs>
น้ำตาลก็ไม่มี
ไม่มีจ้า
มี
เกลือก็ไม่มี
ไม่มีแต่มีหอมใหญ่
มีหอมใหญ่
<laughs> แต่หอมใหญ่มาด้วยทำไม มีหอมใหญ่
ก็ไม่รู้มันพิสดารอะไรขึ้นมาไม่รู้ใส่หอม
มี concept อะไรเนี่ย
แกงเลียงเข้มข้นสำหรับคนที่เป็นแม่ยอดเยี่ยมค่ะ เพราะว่ากินแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องแบบว่า
เขาก็เรียกน้ำนมเรียกน้ำนมด้วยคราวนี้เราก็จะมาชิมกันนะ
เรียกน้ำนม อันนี้คือแบบ feel ข้น
อันนี้โอ้โหนี่นะตักมาไม่ต้องคนเลยเนี่ยมั่นใจไหมแม่
แบบบ้าน
<laughs>
เอาหัวเราะอย่างเดียวเลย
เป็น feel บ้านเป็น feel บ้าน
เฮ้ย ถึงเขาไม่มีน้ำตาลนะแต่ว่ามันมีหวานผักมาช่วยเยอะมาก
ใช่เออมันอาจจะหวานจากผักช่วยเราได
เอาสรุปแล้วเดี๋ยวเพอๆจะอร่อยกว่าต้นฉบับอีกนะ
้ คนละแบบอันนี้เป็น feel แบบบ้านหนองกระต่ายตายคนบ้านหนองกระต่ายตายเขาจะกินเข้มข้นเพราะว่า
อีกชามหนึ่งมาเลยบ้านหนองกระต่ายเป็น
เออบ้านหนองกระต่ายเป็นจะเป็น feel นี้จะเป็นแบบว่ากินเป็นน้ำซดซุปหูแต่ดูสีสวยมากผักเขียวจีเลยอ่ะ
แล้วก็นี่เห็นไหมคนข้างใต้ขึ้นมาแล้วจะได้อันนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้จริงๆแล้วอ่ะส่วนใหญ่แกงเลียงอ่ะไม่ค่อยกินกับข้าวจะกินแบบสดอ้าว
อืม ใช่ใช่ใช่
ให้บ้านโน้น
อื
พอดีพอดีอร่อย
ม
พอดีพอด
หอมแล้วหวานผีักคือหมู่บ้านเรามันเป็น feel หมู่บ้านหนองกระต่ายตายคือมันมาลอมมาล่อส่วนของเชฟป้อมจะเป็นแบบหนองกระต่ายเป็นมันจะแบบสดชื่นของเรามันคือหนักข้อใกล้แล้วว่าจริงๆนะอันนี้คืออร่อยเลยเพราะว่ามันหวานผักอ่ะ
แล้วซดได้เรื่อยๆ
ใช่ ค่ะอันเนี้ยจะติดปากกระชายเพราะแม่ใส่กระชายหมดเลย
ไม่เกี่ยวมันไม่ได้มีน้ำตาลแก้
แล้ว อันนี้ก็อร่อยแต่เป็นอร่อยแบบอร่อยแบบกินกับข้าว
อร่อย อ่ะอันนี้ต้องกินกับข้าว
ใช่
แล้วแม่ทำไมกินของตัวเองแล้วมี
อันนี้คือรสมันจะมา นั่นกว่านี้หน่อยหนึ่งนั่นอีกแล้ว
นั่นอีกแล้วเห็นไหมวิธีการใส่ผักของเรามันทำให้ผักสวยกุ้งสุกพอดีลองชิมกุ้งสิ
กุ้งอร่อยมาก
มันจะเด้งพอดีมันไม่แห้งและเห็นไหมเมื่อกี้ตอนที่เราใส่ไปอ่ะฟักทองเรายังไม่สุกดีนะแต่พอสักพักหนึ่งอ่ะมันจะสุกพอดีเห็นปะ
ใช่เลย อื ม
อันนี้เนี่ยนะจะบอกว่าคะแนนเนี่ยนะถ้าเต็ม10เนี่ยให้ไป9เลย
ว้ายแม่
คือว่า9ไม่ได้บอกว่าเหมือนนะแต่เป็น9ที่มีรสชาติของตัวเขาเองเข้มข้นใช่เข้มข้นแต่ก็ยังมีกลิ่นของความเป็นแกงเลียงเหมือนที่ว่าแหละชามเนี่ยควรจะกินกับข้าว
เฉพาะตัว ใช่
ถ้าซดไปเนี่ยไตแตกนะแม่
จริงเขาเลยไม่กินไงเพราะเขากลัว
ฮะอันเนี้ย
เจนมาก
แม่น้อยซด แกงเลียงเลยเพราะว่าแกงเลียงเนี่ยเรียกน้ำนม
เธอเลี้ยงฉันด้วยน้ำลมเหรอ
เอ้าไอ้นี่เว้ย
เธอเลี้ยงฉัน
ความพยายามเนี่ยนะดูไม่ค่อยพยายามเลยทำอะไรก็นำลิ้วครูตลอดเวลาเลยถามว่าใส่หรือยังอ๋อใส่ไปเรียบร้อยแล้วเขาให้ใช้หม้อทำแกงก็เอาหม้อไปใส่ขยะ
ใช่จ้ะ
ใช่ไหมความพยายามไม่ต้องเลยยกให้ทำล่วงหน้าตลอดแต่ว่ารสชาติอะเข้มข้นอย่างที่บอกแหละเพียงแต่ว่ามันแรงของกะปิแล้วไปเจอน้ำปลาอีกเข้มข้นแต่กินกับข้าวเนี่ยได้เลย
จ้ะ ใช่
ส่วนปิงปองตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ก็มีมาสเตอร์เชฟค่ะเดี๋ยวจะไป
ทำไมพี่ยังไม่รู้เรื่องเลยอะ
<laughs> ไปเป็นกรรมการค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ในส่วนของการชิมอาหารแบบชาวบ้านชาวบ้านค่ะ
อันนี้ยังไม่ทราบข่าวเลยนะคะก็ช่วยแจ้งล่วงหน้านิดนึงค่ะ
<laughs> เอาตัวเองแทรกเข้าไปจ้ะ
ตกลงจะฝากไหมงานน่ะ
ฝากจะมี PingPong Channel ค่ะก็ตอนนี้ทำรายการสารพัดเพื่อนแล้วก็มีรายการอีกเยอะแยะเลยในช่องนะคะ PingPong Channel ก็ฝากด้วยแล้วก็ถ้าหันไปเจอตรงไหนมีโปรเจกต์ไหนน่าสนใจใดๆแล้วเห็นหนูแวบๆก็ฝากเอ็นดูด้วยนะคะ ยายน้อยฝากซิงเกิลล่าสุดหน่อยสิคะ
อ่า
สิงกันใจ
ร้องตัวอย่างด้วย
ที่ไปร่วม featuring กับ อาภพรนครสวรรค์แล้วก็ยิ่งยงยอดบัวงามอะค่ะชื่อว่าเพลงหนองกระต่ายเกิร์ล
เนาะ <laughs> น้องกระต่ายเกอฝากด้วยนะคะ
แล้วเพลงมายัง
เพลงยังไม่ได้ทำเลยค่ะ
วันนี้ลาทุกคนไปก่อนเป็นภาษาบ้านหนองกระต่ายหน่อยจ้า
สวัสดีทุกๆคนนะคะบางโอนเกลือคเนียนะจ๊ะ
<laughs> แปลว่า
สวัสดีทุกคนนะคะ
จ้า จ้า แล้ว
ทุกคนรอยต่อรอต่อไม่มาเลย
บอกคนเป็นภาษาคแมรหน่อยว่าวันนี้ฉันเชฟป้อมสวยขนาดไหนอะวันนี้
วันนี้คุณเชฟป้อมสวยมากนะคะ
เป็นภาษาคแมรเป็นภาษาคแมร
ละออมากเลยเพราะว่า
ละออมากค่ะ
ละออมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> แหมติดสำเนียงไทยนิดนึงค่ะอยู่กรุงเทพนานก็จะลืมภาษาความจริง
สำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนมารอดูว่า EP หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครกับคิดเช่นป้อม
คิดเช่นป้อม เขาเป็นสุดยอดคุณแม่จริงๆก็ทุกอย่างที่ออกมาให้มันคึกคักได้ก็มีเขาเนี่ยอยู่เบื้องหลังอยู่เสมอก็ต้องขอบคุณ
น้ำตาไหลเลยเว้ย
ก็ถ้าไม่ได้เป็นลูกเขาก็ไม่รู้จะเป็นลูกใครก็ขอบคุณเธอนะจ๊ะที่เธอมีอารมณ์เซ็กซี่กับพ่อฉัน
เอา
แล้วก็ทำให้เกิดมาเป็นตัวฉันเป็นตัวเป็นตนนะเธอคือสุดยอดคุณแม่จ้าไหนหอมแก้มหน่อย
<laughs> จ้า